สวัสดีค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าๆที่สวนนะคะ เด็กน้อย สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว อันนี้ชื่อไข่ตุ๋น ตัวนี้ชื่อไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นสวัสดีค่ะก่อน ไข่ตุ๋น อย่ากัด อย่ากัด ตัวนี้ชื่อหมูปิ้ง หมูปิ้งสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน อ้าย ไข่ตุ๋นกัด ตุ๋นอย่ากัด โอ้ยเด็กๆ เด็กๆ โอ้ยเด็กๆ โอ้ย โอ้ย รถไม่เอา ฟังเสียงนกเสียงไม้นะคะ ที่สวนจะไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันบังต้นยาง ฟังเสียงนกร้องตอนเช้าๆ ตอนนี้เถียงนากำลังทำใหม่นะคะ กำลังจะสร้างขึ้นใหม่ เดี๋ยวลงไปดูข้าวโพดนิดนึง โตแล้วหรือยัง อันนี้ข้าวโพดที่ปลูกไว้ โดนแมลงกินนะคะ ปลอดภัยทางสารพิษแน่นอน โดนไอ้กัดซะ ไปหนอ ยังไม่พอเก็บ ยังอ่อนนะ มีต้นพริกด้วยทุกคน โอ้พริกสุกแล้ว อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวนนะคะ สุกแล้วนี่นะ ไม่เคยรดน้ำเลย ตัวเล็กมาหาทำไมคะ หมูปิ้งตัวนี้ชื่อหมูปิ้ง หมูปิ้งจ้า อะไร อะไร ฮะหมูปิ้งเป็นไร ฮะ ไหนไหนเป็นไร เป็นอะไรคะ หมูเป็นอะไร นี่เนี่ยมานี่นี่ถามก่อน หมูปิ้ง ปิ้ง มดกัดปากหรือเปล่า ไหน ตัวอะไรนะแอบอยู่ในนี้ ตัวอะไรนะแอบอยู่ในหญ้านี่ ก็ในเช้านี้นะคะ มาที่สวนแล้วก็เดินตรวจความเรียบร้อยนะคะ ว่า แต่ว่ามันมีหนูมันชอบมีหนูนะคะมากัด หน้าก้อนเห็ด ก็ต้องเดินสำรวจนะคะ ไปเดินสำรวจแล้วหมูปิ้ง มาแล้ว ไปแล้วไข่ตุ๋นความสวยไม่ได้ ไข่ตุ๋น <laughs> โอ้ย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 ดู คือไม่ได้ปิดหน้าปิดตาอะไรมาเลยนะคะเดินมาเฉยๆเดินไข่ตุ๋นเห่า ไข่ตุ๋นเป็นอะไรฮะ ลืมเหรอ ฮะลืมเหรอ แล้วเดินสำรวจดูก่อนนะคะ เราจะเดินตรวจดูตอนเช้าๆเพราะว่ามันชอบมี หนูนานะคะมาขึ้น มาหาอาหารแถวนี้แน่เจอแล้วนี่ เจอแล้วนะคะ หนูมากัด ตอนเช้าๆ มีนี่เด็กๆไม่เอาไม่เอาไข่ตุ๋นไม่เอาไม่เอาไม่ทำแบบนั้นค่ะ หนูไม่เอาไม่ขึ้นก้อนเห็ดอย่างนั้นนะเดี๋ยวมันขาด โอ้โดนหนูกัดเยอะเลยนะคะ อะไรคะหมูปิ้ง อะไรคะ นี่ผลงานของหมาตัวใหญ่นะคะ เขามาเจอหนูตรงนี้นะคะ เป็นหมาของคนอื่นนะคะ มาเจอหนูตรงนี้ แล้วเขาก็คิดว่าจะกัดเอาหนูนะ แต่ว่ามันกัดโดนก้นเห็ดของเราด้วย แล้วไปเก็บเห็ดกันดีกว่านะคะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเด็กๆเอ้ยอย่ากัดกันอย่ากัดกันเฮ้ยบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็ว โอ้ยชนชนอีกชนอีกบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน บ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะหนูเป็นตัวเมียนะคะ โอ้